กราบสวัสดีเพื่อนที่น่าทุกท่านนะครับมาพบกันที่เคยเนาะและสล็อต Channel ครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกมมาจงเวหนึ่งครับเพื่อนครับในช่วงนี้ก็มาจองเวหนึ่งมาจองเวสองก็เป็นเกมฮอตเกมฮิตนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกทำกันนิดนึงครับเพื่อนครับในกลุ่มโกทำของเรานะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับเพื่อนครับจะมีการแจ้งเกมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะทั้ง พี จี โจ๊กเกอร์แพ็กเมติกค่ายละสี่เกมฮะสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบโกทำได้ครับเพื่อนครับเราจะมาดูจากกลุ่มสมาชิกครับเพื่อนฮะนี่ท่านนี้ก็ไปแตกเกมมาจองเวหนึ่งมาครับเพื่อนครับเดี๋ยวผมขอไปลองตามดูนิดนึงครับเพื่อนครับช่วงนี้ทั้งมาจองเวหนึ่งมาจองเวสองก็มาดีนะอ่ะยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะและสล็อต Channel ครับไปกันเลยฮะกับเกมมาจองเวหนึ่งไปครับเพื่อนครับ โอเคมาครับเพื่อนครับมีทุนมาที่สี่ร้อยห้าสิบสองบาทครับเพื่อนครับ
可以看到你的牌了哦。
เดี๋ยวผมขอมาเริ่มต้นที่ bet บาทเนาะอ่ะก็เล่นจาก bet บาทนะเพื่อนนะก็ถือว่าเป็นการเคลียร์หน้าลายไปด้วยแล้วก็เป็นการโอ้โห scatter สองตัวเป็นการเคลียร์หน้าลายไปด้วยแล้วก็เป็นการดูหน้าลายครับเพื่อนครับ
一点
ว่าเกมที่เราเล่นเนาะมันคำนวณดีหรือเปล่าครับเพื่อนครับ
二条，
ถ้าแบบภายในสามสิบหมุนนี้ยังคำนวณไม่ดีเนาะก็จริงๆหนีได้เลยครับเพื่อนครับแต่นี่ถือว่ามีคำนวณมี
一点红，
combo อยู่นะโอ้โหดูสิอ่าถือว่าน่าจะมาดีครับเพื่อนครับ อ่ะลองดูกันไปครับเพื่อนครับก็อย่างที่บอกเสมอฮะ ต้องภาวนาว่าอย่าให้มันเข้าฟรีมาใน bet บาทครับเพื่อนครับถ้าเข้าฟรีมาใน bet บาทเนาะ
二条，
ความซวยบังเกิดครับเพื่อนครับ โอกาสที่มันจะเข้าฟรีใน bet ต่างๆที่เราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะน้อยครับเพื่อนครับ <laughs> อ่ะ
五条，二条，
ลองดูฮะมา ถ้าแบบ scatter มาสองตัวบ่อยๆเนาะ bet บาทจริงๆเราหยุดได้เลยนะแล้วก็เราเพิ่ม bet ครับเพื่อนครับ เพื่อที่จะให้มันเข้าฟรีใน bet ที่มันสูงกว่าเนาะโอเคนี่มา scatter แค่สองตัวครั้งเดียวครับเพื่อนครับน่าจะยังไม่เข้านะอ่ะโอเคครับเพื่อนครับ มีลายคำนวณดีดีดีอยู่นะโอ้โห scatter มาอีกแล้วมาจ่อจ่ออีกแล้วครับเพื่อนครับ
五条，
น่ากลัวจริงๆเลยเอาจริงนะ มาครับเพื่อนครับภาวนาฮะอย่าให้มันเข้ามาครับเพื่อนครับแต่ถือว่าหน้าลายมีคำนวณดีครับเพื่อนครับถ้ามีคำนวณดีแบบนี้สามารถไปต่อได้ครับเพื่อนครับอ่ะไปฮะเราขอข้าม bet สามเลยเนาะเรามาขึ้น bet ห้าเลยครับเพื่อนครับสิบหมุนฮะลองดูเนาะ หืม พอเล่นสิบหมุนปุ๊บไม่ค่อยหมุนนะไม่ค่อยคำนวณเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ ลองดูฮะเดี๋ยวเราก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับเพื่อโอ้โห scatter สองตัวสามตัวโอ้โหแบบนี้น่าจะเข้าแล้วฮะมา bet สิบต่อเนื่องเลยเพื่อนครับขอสามสิบหมุนเลยฮะ มาผมว่ามีโอกาสเข้านะโอกาสเข้าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะลองดูว่าภายในสามสิบหมุนนี้มันจะเข้าหรือเปล่าเนาะเหมือนที่ผมบอกเสมอครับเพื่อนครับถ้าใครแบบติดตามช่องผมเนาะก็จะบอกว่าถ้า scatter นี่นี่สองตัวมาแบบนี้มีโอกาสเข้าครับเพื่อนครับเออมาสองตัวบ่อยๆเนาะ
二条，
แล้วก็ยิ่งมาจ่อแบบสามตัวนะ
五条，
โอกาสเข้าสูงครับเพื่อนครับลองดูฮะถ้ามันไม่เข้าเดี๋ยวผมจะย้ำ bet ต่อเนาะ มันต้องย้ำ bet ต่อเนื่องครับเพื่อนครับถ้ามันไม่ไม่ยังไม่เข้านะอ่ะลองดูครับเพื่อนครับโอ้โหมาสองตัวอีกแล้วอ้าวมาแล้วครับเพื่อนครับเออ อย่างที่บอกฮะถ้า scatter มาสองตัวบ่อยๆครับเพื่อนครับมีโอกาสเข้าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ ถ้ามันไม่เข้าภายในสามสิบหมุนนี้เนาะเราก็สามารถย้ำ bet ได้ครับเพื่อนครับย้ำ bet ไปเลยฮะอีกสามสิบหมุนครับมีโอกาสเข้าชัวร์ๆฮะโอเคลองดูฮะเข้าฟรีมาใน bet สิบครับเพื่อนครับ ดูว่ามันจะจ่ายเท่าไหร่ครับเพื่อนครับอ่ะได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทแล้วครับเพื่อนครับโอ้ยสวยเพื่อน หมับเข้าไปซื่อเบงสวยงามต่อเนื่องฮะห้าขีดเพื่อนโอ้โหนึกว่าจะฟรีในฟรีปะโถเอ้ย อ่ะมาฮะสองร้อยสามสิบหกบาทครับเพื่อนครับจบที่เท่าไหร่ฮะถ้ามากกว่า หนึ่งพัน คือแตกครับเพื่อนครับถ้าน้อยกว่า หนึ่งพัน คือไม่แตกนะลองดูฮะสวยงามเพื่อนยาวๆไปยาวๆไปเพื่อนสั่นทำไมสั่นสู้สิเพื่อนเอ๋ย สิบโอ้โหไม่เคยได้ถึงคูณสิบเลยฮะหลังๆมานี้เนาะนานๆที่จะได้แบบถึงคูณสิบฮะได้แค่แบบคูณหกเนาะสามร้อยแปดสิบแปดบาทครับถือว่ายังไม่แตกนะสามหมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับ โอ้โหน่าจะไม่แตกแล้วเพื่อนครับ อือหือสวยงามดอกนี้ครับเพื่อนครับ มีไว้หมับเข้าไปโอ้โหสวยครับเพื่อนโอ้โหพันห้าโอ้โหยังมีต่อเนื่องครับเพื่อนครับขอยาวๆหน่อยเพื่อนโอ้โหหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหกบาทครับเพื่อนครับดอกนี้ได้มาหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาทแบบนี้เรียกว่าแตกแล้วครับเพื่อนครับเออ เอาจริงนะเหมือนที่คนแบบมาพิมพ์มาบอกนะว่าเออพวกนี้มันมีสูตรพวกนี้มันมีแบบล็อกยูทอะไรอย่างงี้ไร้สาระครับเพื่อนครับบอกได้เลยว่าไม่มีฮะอ่ะจบมา หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทครับเพื่อนครับเข้าฟรีมาใน bet สิบเนาะผมบอกได้เลยนะพวกนี้มันอยู่ที่การอ่านหน้าลายครับเพื่อนครับถ้ามันคำนวณดีๆอยู่เนาะเราสามารถเพิ่ม bet ได้ครับเพื่อนครับแต่ถ้าเราแบบคิดว่ามัน bet ต่ำๆแล้วมันยังไม่คำนวณเนาะก็อย่าไปเพิ่ม bet ครับเพื่อนครับมา bet ห้าสิบฮะผมขอต่อเนื่องไปเลยฮะผมว่าหน้าลายมันคำนวณดีครับเพื่อนครับผมขอลองเสี่ยงขึ้นฮะลองดูครับเพื่อนครับสวยงามเพื่อนหมับเข้าไปอักษรจีนแดงโอ้โหสวยฮะดอกนี้ต่อเนื่องไปครับเพื่อนครับ สี่ร้อยสี่สิบบาทครับเพื่อนครับแตกนอกมาฮะอย่างที่ผมบอกเนาะถ้าแบบเรา เขาเรียกว่าอะไรเราอ่านหน้าลายเนาะดูว่ามันคำนวณดีเราก็สามารถขึ้น bet ได้ครับเพื่อนครับแต่ถ้ามันไม่คำนวณเลยเราอย่าทะลึ่งไปขึ้น bet ครับเพื่อนครับมีโอกาสเสียมากกว่าได้ครับเพื่อนครับอ่ามาอีกสองร้อยแปดสิบห้าบาทครับเพื่อนครับแตกนอกมาฮะโอ้โหดูดิสวยครับเพื่อนครับวายโอ้โหหกร้อยอ่าฟรีเข้ามาอีกแล้วครับเพื่อนครับอือเข้าฟรีมาใน bet ห้าสิบครับเพื่อนครับได้แตกนอกมาเจ็ดร้อยห้าสิบสองบาทแบบนี้สวยฮะ work ครับเพื่อนครับอย่างที่บอกเนาะ ลองดูฮะ พวกเกมพวกนี้นะอย่างที่บอกไม่มีสูตรแน่นอนครับเพื่อนครับมีแต่ทักษะการเล่นฮะทักษะล้วนๆครับเพื่อนครับการอ่านหน้าลายการดูรูปเกมครับเพื่อนครับเออมาดูว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับมาสิบหมุนครับเพื่อนครับเก้าหมุนเฮ้ยแมงว่าวครับเพื่อนครับชิบหายละ โอ้โหแมงว่าวยาวๆเลยครับเพื่อนครับ แมงว่าวยาวอ่ะเออคำนวณมาหน่อยเพื่อน สู้โหแม่มีวายไม่มีตัวกินอีกแล้วครับเพื่อนครับ อ่าสวยเพื่อนต่อเนื่องมาหมับเข้าไปสวยงามฮะ ริวเบกมาโถ combo ไม่ดีเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ โอ้โหน่าจะจบไม่สวยฮะแบบนี้ เอ้ยสวยเพื่อนอ่ะยาวๆไปเพื่อนหมับเข้าไปโอ้โหดูดิมีวายไม่มีตัวกินอีกแล้วครับเพื่อนครับสามหมุนสุดท้ายฮะ น่าจะไม่ work ครับเพื่อนครับ โอ้โหดูดิว้าวว้าวครับเพื่อนครับสวย ห้าจุดเพื่อนเป็นอักษรจีนแดงเพื่อนต่อเนื่องมาเออห้าจุดช่องสามเพื่อนโอ้โห หมุนสุดท้ายฮะ จบที่เท่าไหร่เนี่ย สวยไปห้าขีดช่องหนึ่งเพื่อนขอ ขอก็ไม่ได้ปะโถเอ้ย โอ้โห จบไม่น่าสวยครับเพื่อนครับ แปดร้อยห้าสิบบาท ถือไม่ไม่ work นะ เอาจริง bet ห้าสิบได้มาเข้าฟรีมาได้แปดร้อยห้าสิบบาท ถือไม่ work ครับเพื่อนครับ เราไม่ต้องเล่นต่อเนาะ เราได้กำไรแล้วครับเพื่อนครับ อย่างที่บอกเสมอเนาะ ได้กำไรต้องเลิกเนาะ เกมพวกนี้นะ ถ้าเราอ่านหน้าลายเป็น เราดูรูปเกมเป็นนะ ก็มีโอกาสได้ครับเพื่อนครับ ถ้าแบบเห็น scatter สองตัวมาบ่อยๆก็มีโอกาสเข้าฟรีได้ครับครับ
好歹让我吃一个吧。
ถ้าไม่เข้าฟรีนะ เราย้ำ bet เข้าไปครับเพื่อนครับ ก็มีโอกาสเข้าแน่นอนนะแล้วก็ผมมาเล่นตามสมาชิกในกลุ่มโกไทม์นะเพื่อนนะ
新年的利息。
ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มโกไทม์ก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับเพื่อนครับ ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะและสล็อต Channel ครับ
大家小心，
ไปแล้วฮะ bye ฮะ
我上牌了。